สวัสดีค่ะ ชาว Lovely Roblox วันนี้เราอยู่กันใน map Roblox ที่ชื่อว่า Forger Family RP แน่นอนค่ะว่า map นี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากอนิเมะ Spy Family และที่แรกใน map ที่เราจะมาทัวร์กันเนี่ยก็คือโรงเรียนของอาเนีย ด้วยความที่เราใส่ชุดนักเรียนฮอกวอตส์มานะคะ ก็เลยดูกลมกลืนกับเขา นักเรียนตัวปุ๊กปิ๊กพวกนี้เนี่ยเป็น NPC ทั้งหมดค่ะ ยังไม่เห็นอาเนียกับดาเมียนคุงเลยแฮะ โทษทีนะไม่ได้ตั้งใจ นักเรียนโรงเรียนนี้นี่กระยุกกระยิกจริงๆ เหมือนที่เราเห็นในอนิเมะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเรียนที่สามารถเข้าได้ดีกว่า บรรยากาศเนี่ยสมกับเป็นโรงเรียนนานาชาติค่ะ แอบคล้ายฮอกวอตส์อยู่เหมือนกัน เอาล่ะ เดี๋ยวเรา warp ไปยังอาคารที่เป็นที่พักของครอบครัวฟอร์เจอร์กัน นี่ล่ะ ใช่เลย เหมือนในอนิเมะเลยค่ะ ไปไหนต่อดี สนามเด็กเล่นแล้วกัน เผื่อจะเจออาเนีย นี่ไง ไม่รู้ว่าเป็น NPC หรือว่าผู้เล่นนะคะ เฮ้ย นั่น หรือว่าจะเป็นคุณแม่ยอ ใช่จริงด้วย แถมอาเนียเนี่ยมีคู่แฝด รอด้วยเล่นด้วย เต้าอาเนีย โอเค ไปดูอาคารดีกว่าว่ามีอาคารไหนที่เราสามารถเข้าได้บ้าง มีจริงๆค่ะ ประตูสีน้ำตาลนั่น สำหรับข้างในเนี่ยก็เหมือนจะเป็นพวกอพาร์ตเมนต์หรือไม่ก็พวกห้องเช่านี่แหละค่ะ และนี่ก็คือ map จำลองชีวิตครอบครัวฟอร์เจอร์ที่ต้องถูกใจคออนิเมะ Spy Family อย่างแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝาก support ช่องน้อยๆ ด้วยการติดตามและกระดิ่งนะคะ